อัปเดตข่าวสารของน้อง Lisa blackpink กันแต่เช้าเลยนะคะ เห็นยอดสตรีมแล้วต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆค่ะ เลยอยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ เรียกว่าอย่างกับน้อง Lisa ค่ะ สู้ศึกหนึ่งต่อร้อยกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นยอดอัปเดตล่าสุดนะคะ รวบรวมมาจนถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ค่ะ เป็นการรวมยอดสตรีมของ Spotify นะคะที่ออกมานะ ก็ผลปรากฏว่าค่ะยอดสตรีมรวมของ K-pop ฝ่ายหญิงที่มีโซโล่กันออกมาแบบเดี่ยวๆนะคะน้อง Lisa ค่ะได้เยอะสุดนะคะ ติดอยู่ในอันดับ top ทรีซะด้วยนะคะ โดยเธอค่ะมีผลงานเพลงเพียงแค่ สาม เพลงเท่านั้นนะ อย่างที่เราทราบๆกันนะคะ ส่วนอันดับที่ หนึ่ง แล้วก็อันดับที่ สอง ค่ะ จากตารางตัวนี้นะคะที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ พวกเธอค่ะมีเพลงเป็นหลักร้อยเพลงกันเลยทีเดียวนะคะ โดยอันดับที่ หนึ่ง ค่ะเป็นของฝ่ายหญิงนะคะ นั่นก็คือสาว ไอ ยู นั่นเองค่ะ เธอมียอดสตรีมสูงถึงนะคะ หนึ่งจุดสี่แปด พันล้านสตรีม ก็มีเพลงนะคะมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เพลงกันเลยทีเดียว ส่วนอันดับที่ สอง ค่ะ ก็เป็นของ Taeyeon Girls' Generation นะคะ ก็มียอดสตรีมสูงถึง แปดร้อยหกสิบสามจุดเก้า ล้านสตรีมค่ะ ของ Taeyeon เนี่ยมีเพลงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เพลงนะคะ ส่วนของน้อง Lisa ค่ะ ปล่อยเพลงออกมานะเพียงแค่นะคะ สี่ เดือนเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีเพียงแค่ สาม เพลงด้วยนะคะ เธอก็มียอดสตรีมที่น่าทึ่งมากๆค่ะ เพราะว่ามียอดสตรีมสูงถึงนะคะ หกร้อยสิบเอ็ดจุดแปด ล้านสตรีมกันเลยทีเดียวนะคะแม่แบบนี้นะคะ เรียกว่า หนึ่งต่อร้อยเลยได้ไหมอ่ะ สาม เพลงต่อร้อยเพลงเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ว่า Lisa ค่ะ เธอก็มีสถิติที่โหดมากจริงๆนะคะ เห็นแล้วก็อึ้งทึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนอันดับที่ สี่ ค่ะ เป็นของชองฮานะคะ เธอมี เจ็ดสิบสอง เพลงค่ะ กับยอดสตรีม ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านสตรีมนะคะ แล้วก็อันดับที่ ห้า ค่ะ เป็นของลีไฮค่ะ เจ้าของเพลงกว่า หกสิบสี่ เพลงนะคะ แล้วก็มียอดสตรีมอยู่ที่ ห้าร้อยสามจุดเจ็ด ล้านสตรีมนั่นเองนะคะก็ถ้าดูจากตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่า Lisa ก็เก่งมากจริงๆนะคะ เป็นศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop คนเดียวค่ะ ที่สร้างสถิติเอาไว้ได้โหดมากจริงๆค่ะ ถ้าดูจากตรงนี้เนาะ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยอีกหนึ่งข่าวดีนะคะ นั่นก็คือข่าวดีของสาวโรเซ่นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เอ็ม วี On the Ground ของเธอค่ะ บน YouTube นะคะ ก็มียอดคนกดไลค์ค่ะ ทะลุ สิบ ล้านไลค์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ส่งผลให้ตอนนี้ค่ะ สาวๆ Blackpink นะคะ ที่ออกโซโล่มานะ แบบเดี่ยวๆค่ะ ทั้ง Lisa เจนนี่ แล้วก็โรเซ่ค่ะ ต่างก็มีคนกดไลค์ใน เอ็ม วี ของพวกเธอนะคะ ทะลุ สิบ ล้านไลค์ทั้ง สาม คนเลยค่ะอ่ะ แอดก็เอาข่าวดีนะของสาวๆ Blackpink นะคะ มาอัปเดตให้ดูด้วยเลยละกันนะคะ เป็นความเคลื่อนไหวค่ะที่น่ายินดีของพวกเธอค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า